สวัสดีครับทุกคนในบทนี้เราจะมาศึกษาการเขียนโปรแกรมย่อยในภาษา Kotlin นะครับ หรือว่าเรียกว่าการสร้างฟังก์ชันนั่นเองนะครับ โดยตัวภาษา Kotlin เนี่ย ฟังก์ชันเขาจะมีความสามารถพิเศษที่จะแตกต่างจากภาษาอื่นนะครับ ก็มี 4 ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวแรกนะครับ ฟังก์ชันของภาษา Kotlin เนี่ยสามารถจะตั้ง default value ได้ นั่นคือถ้าหากว่า user เรียกฟังก์ชันเนี่ยโดยไม่ป้อนพารามิเตอร์นะครับ ไม่ป้อนพารามิเตอร์เข้ามา ตัวฟังก์ชันเนี่ยสามารถจะทำงานได้นะครับ โดยจะใช้ค่า default ที่เราสร้างเอาไว้ตอนเราเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าถ้า user มีการป้อนพารามิเตอร์เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ค่าที่ user ป้อนก็จะมาทับค่า default นะครับ นี่คือความสามารถที่1นะครับ ถัดมานะครับ ฟังก์ชันของภาษา Kotlin เนี่ยสามารถจะ call พารามิเตอร์แบบ out of order ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น เรามีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ รับพารามิเตอร์เข้ามา 10 ค่านะครับ ไม่รู้โยนค่าอะไรมา 10 ค่านะครับ แล้วถ้าเป็นภาษาอื่นนะครับ คุณจำเป็นต้องเรียงนะครับ เรียงพารามิเตอร์ตามลำดับให้เหมือนเป๊ะกับ signature ของฟังก์ชันนะครับ ถ้าเรียงพารามิเตอร์ไม่เหมือนนะครับ มันก็จะเข้าไปในฟังก์ชันและค่าก็จะผิดนะครับ แต่ว่าตัวภาษา Kotlin เนี่ย เราสามารถจะเรียงพารามิเตอร์แบบ out of order ได้นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับ เพราะว่าบางทีบางฟังก์ชันเราอาจจะไม่จำเป็นต้องโยนพารามิเตอร์เข้าไปทุกตัวนะครับ เราก็สามารถจะโยนเข้าไปบางตัวได้นะครับ แล้วก็ไอ้พารามิเตอร์ที่เราไม่ได้ป้อนเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปใช้ค่า default นะครับ หรือบางทีเราจำลำดับไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็อาจจะป้อนพารามิเตอร์ 2 ก่อนแล้วตามด้วยพารามิเตอร์ 1 นี้ก็ทำได้นะครับ ถัดมานะครับ เราอาจจะสร้างฟังก์ชันให้มีลักษณะเป็น shorthand ได้ด้วย ก็คือฟังก์ชันบางตัวเนี่ยอาจจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคำนวณค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็return ค่าคืน ซึ่งอาจจะมีการคำนวณแค่คำสั่งเดียวนะครับ หรือว่า return ค่าแค่ค่าเดียวอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นฟังก์ชันแบบเต็มฟอร์มเนี่ยมันจะเปลืองโค้ดมากนะครับ ตัว Kotlin เนี่ยเขาก็มีวิธีการเขียนฟังก์ชันแบบ shorthand ก็คือฟังก์ชันที่มีบรรทัดเดียวนะครับ มันก็จะช่วยลดให้โค้ดเราสั้นลงได้มากเลยนะครับ แล้วก็สุดท้าย anonymous function นะครับ ปกติเวลาเราทำฟังก์ชันเนี่ยเราจะต้องตั้งชื่อให้มันใช่ไหมครับ แต่ว่าในบางกรณีแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเรียกใช้โดยตรงนะครับ ตัวอย่างเช่นเวลาเราเขียน OOP อย่างเงี้ย เราต้องการจะเอาฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย เอาขึ้นไป override นะครับ ตัว method ที่เรา เราไป inherit มานะครับ ลักษณะเนี้ยฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันจะไม่ถูก call โดยตรงนะครับ ระหว่างที่มันถูก compile เนี่ยฟังก์ชันที่เราสร้างจะต้องถูกนำไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นฟังก์ชันเดียวกับที่อยู่ในคลาสที่เราไป override มานะครับ มันถึงจะรันได้ ดังนั้นก็เลยไม่มีประโยชน์ที่เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันแต่แรกใช่ไหมเพราะว่าเราตั้งชื่ออะไรไปเดี๋ยว compiler มันก็ไปเปลี่ยนอีกอยู่ดีนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องตั้งชื่อมันก็ได้นะครับ ก็เราก็ได้เก็บชื่อฟังก์ชันเอาไว้ทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า anonymous function ซึ่งภาษา Kotlin เนี่ยจะ support หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเขียนดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ยกเว้นตัว anonymous function นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเก็บไว้ เอาจะเก็บไว้ที่บทสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดู 3 ตัวแรกนี้นะครับ ก็เปิด IntelliJ นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่เลย โปรเจกต์นี้ก็จะชื่อว่า hello function นี่ hello function นะครับ ก็สร้างตัวโปรแกรมนะครับ สร้างไฟล์เปล่ามาหนึ่งไฟล์ ผมชื่อ main แล้วกันนะครับ .kt main.kotlin นะครับ ก็ฟังก์ชันแรกนะครับ เราสร้างมาแล้วทุกคาบเลยนะครับ คือฟังก์ชัน main นะครับ ก็สร้างอย่างนี้นะครับ main argument นะครับ เป็น array ของ string นะครับนี่คือฟังก์ชัน main นะครับ เราสร้างมาแล้วทุกคาบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างฟังก์ชันย่อยมาสักอันหนึ่งนะครับ ผมจะสร้างตัวนี้แล้วกันนะครับ ฟังก์ชันก็จะต้องขึ้นด้วยคำว่า fun นะครับ ตามด้วยชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างฟังก์ชันนะครับ เพื่อปริ้นชื่ออย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็ใช้ชื่อนะครับว่า print นะครับ my name นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนี่นะครับอันนี้คือฟังก์ชันแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็สั่ง print เนาะผมก็ปริ้นชื่อผมนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็วิธีการ call เรียกใช้เราก็จะเรียกจากฟังก์ชัน main นะครับ ผมก็เรียกแค่ print my name นี่ ไม่ได้ป้อนอะไรเลยนะครับ พอรันปุ๊บมันก็เจอบรรทัดนี้มันก็จะวิ่งไปเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็ทำงานข้างใน พอทำเสร็จก็จะกลับมาที่เดิม นะครับ พอรันแล้วก็จะปริ้นค่าตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี input parameter แล้วก็ไม่มีการ return ค่านะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะป้อน parameter input เข้าไปทำไงนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ครับนะครับอย่างตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะให้มันป้อนชื่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ชื่อตัวแปรก่อน name ผมใช้ชื่อ name แล้วกันนะครับ ตามด้วย type นะครับผมต้องการให้รับที่เป็น string นะ ผมก็ใส่ string นี่ มันก็จะป้อนเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันตัวนี้มันจะต้อง return ค่านะครับ ฟังก์ชันนี้มันไม่มีการ return นะครับ จริงๆเราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ป้อนอะไรปุ๊บเนี่ยมันคือฟังก์ชันที่ไม่มีการ return ค่า หรือถ้าเป็นภาษา C จะเรียกว่า void function นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนแบบให้มันเต็มนะครับ เราก็จะใส่ไอ้ค่าที่มัน return ตรงเนี้ยนะ แต่มันจะ return ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ฟังก์ชันในภาษา Kotlin นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้มัน return อะไรหรือว่า return void เนี่ยเขาใช้คำว่า unit นะครับ นี่ อันนี้คือเขียนเต็มนะครับ unit แปลว่าไม่ return อะไรนะครับ unit แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วผมก็จะทำการแก้ตัวนี้นะครับ ให้มัน print name ออกมานะครับ นี่ผมจะใส่คำว่า hello ก็ตามด้วยชื่อนะครับ มันก็จะเอาค่าให้ user ป้อนเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ แล้วตอน call นะผมก็ต้องใส่ค่าด้วยเรารับ string นะครับ ผมก็ต้องใส่นะครับ string เห็นไหมครับ ทีนี้พอเรารันนะครับ มันก็จะ call ฟังก์ชันแล้วก็โยนพารามิเตอร์ตัวนี้เข้ามาให้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น hello Paween ออกมา ทีนี้ถ้าเราจะรับหลายพารามิเตอร์ทำไงนะครับ เราก็ใส่คอมมานะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปตัวอย่างเช่น ผมอยากรับนามสกุลด้วยนะครับ ผมก็เพิ่มตัวแปรนะครับ fname เข้ามาแล้วก็รับ string เหมือนเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็มาปริ้นต่อนี่นะครับ แล้วเวลาเรา call นะครับ เราก็จะต้องป้อนนามสกุลด้วยนี่เห็นไหมครับ ทีนี้ฟังก์ชันเราก็จะรับพารามิเตอร์ได้หลายตัวแล้ว เอ๊ะ fname ผมไม่ได้ใช้นะผมขอแก้นิดนึงปริ้นผิดนะครับเรียกว่า print fname เห็นไหมครับ มันก็จะ hello Paween Khoenkaw นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้ ถ้า user ไม่ป้อนทำไงนะครับ เราสามารถจะกำหนด default ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนามสกุลเนี่ย ผมจะกำหนด default เป็น none นะครับ คือไม่มีนะครับ ให้เป็นคำว่า none นะครับ ในกรณีนี้นะครับ user มีการส่งพารามิเตอร์เข้ามา 2 ตัวนะครับ มันก็เลยจะปริ้นปกตินะครับ แต่ถ้า user ไม่ป้อน พารามิเตอร์ตัวที่2นะผมลบออกไป นะครับ มันก็จะป้อนเข้ามาแค่ตัวเดียว นะครับไอ้ค่าตัวที่2เนี่ยมันก็จะใส่ค่า default นี้ให้นะครับ เพราะนั้นเวลาโปรแกรมรันปุ๊บเห็นไหมครับนามสกุลเลยใส่เป็น none นะครับ ง่ายมากเลย ทีนี้นะครับ ถ้าหากว่า เราต้องการจะ ป้อน นะครับ out order ทำไงนะครับ ก็ทำได้นะผมต้องการจะป้อนนามสกุลก่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมก็ป้อนนามสกุลก่อน นี่ แล้วก็ตามด้วย Paween นะผมป้อนนามสกุลเข้าไปก่อนนะครับมันก็รับเข้าไปนะครับแต่ว่า มันก็ไม่รู้ใช่ไหมมันก็ไม่รู้นะครับ มันก็ไม่รู้ นะครับไอ้ตัวแรกมันก็มาใส่ในตัวแปรตัวแรกตัวที่2ก็มาใส่ตัวแปรตัวที่2นะครับเวลาปริ้นมามันเลยเป็น Paween Khoenkaw เห็นไหมมันเรียงผิดนะครับภาษาอื่นๆก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ Kotlin นะครับเราสามารถจะ call out order ได้นะครับวิธีการก็ เห็นไหมครับ เราก็ต้องป้อนชื่อตัวแปรก่อนนะครับ อย่างตัวนี้เราตั้งชื่อว่า f name เห็นไหมครับเราก็บอก f name ตัวนี้คือ f name นะครับ ตัวที่2นี่คือ name เฉยๆนะ เห็นไหมครับ เราระบุตั้งแต่ตอน call เลยว่าพารามิเตอร์ตัวแรกคือ f name พารามิเตอร์ที่2คือ name นะครับเราจำได้แค่นี้ส่วนที่เหลือเราจำไม่ได้ละนะครับเราจะป้อนแค่2ตัวนี้ พอเรารันนะครับ จะเห็นว่า compiler เอาไปสลับให้เห็นไหมครับเขาจะสลับ call ให้ทำให้เรียงถูกต้องนะครับ ทำให้เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะไม่ต้องจำเลย นะครับว่ามันเรียงยังไงนะครับ เพราะว่าใน การ call ตัว API ของ Android เนี่ยแต่ละฟังก์ชันเขาจะพารามิเตอร์ให้จะยาวเฟ้ยเลยนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเวลา Android ไปเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ ถ้าเราไม่มีฟังก์ชันตัวนี้ช่วยนะครับในการ call out order เนี่ย คุณอาจจะต้องกลับมาแก้โค้ดนะครับเพื่อให้มันรันได้นะเวลาเราเปลี่ยนเวอร์ชัน API นะครับแต่ว่าพอเป็น Kotlin นะครับเขาทำ out order call ได้เนี่ยก็สบายเลยนะครับโปรแกรมเราก็ ต่อให้เปลี่ยน API เราก็ไม่ต้องกลับมาแก้โค้ดละนะครับเดี๋ยว compiler มันจะสลับตอน call ให้นะครับก็ว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับตอนเราสร้างฟังก์ชันเนี่ย เราอาจจะ ไม่ต้องระบุก็ได้นะครับว่าตัว type ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้รับ motto ด้วยนะครับ นี่ รับ motto นะครับ ซึ่งเราก็ไปบังคับ user ไม่ได้นะครับว่าต้องป้อนเป็น string หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราต้องการจะรับค่ามาโชว์เฉยๆด้วยคำสั่ง print อย่างเงี้ยคำสั่ง print คุณโยนตัวแปรแล้วว่ามันก็ print ได้ใช่ไหม นะครับ ทีนี้ ถ้าในกรณีที่เราไม่ต้องการระบุ type ตั้งแต่แรกนะครับเราก็ใส่ไป any ไปเลย นะครับ any นะครับมันก็จะรับเข้ามานะครับแล้วก็ เราก็นำมา print ได้นะครับ motto ผมก็ให้เป็น motto นี่ นะครับ ถ้า user ป้อนนะครับ string เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าผมป้อน string เข้ามาเนาะ motto เท่ากับ hello world นะครับ มันก็จะปริ้นออกมา hello world ไหมครับ แต่ถ้า user ป้อนที่เป็นเลขทศนิยมเข้ามาเนี่ยนะป้อนทศนิยมเข้ามา มันก็จะรับได้เห็นไหมครับนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ string นะครับ เรารับเป็น any นะก็รับได้หมดนะครับ แล้วพอเรารันปุ๊บ เดี๋ยวก็ตอนฟังก์ชันปริ้นตัวเนี้ยมันก็ไปแปลงเองนะครับ ภาษา Kotlin ก็รองรับนะครับ Data Type แบบ any ด้วยนะครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยจะมีนะครับจะถูก classify ว่าจะเป็น Data Type ตัวไหนก็ต่อเมื่อตอนเราเรียกใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับให้เราเขียนฟังก์ชันได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้การ return ค่ากลับทำไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ โดยฟังก์ชันนี้จะให้เขาเอาตัวแปรทั้ง 3 ตัวเนี่ยมาต่อกันแล้วก็คืนนะครับ ส่งคืนนะครับ ผมก็ copy แล้วกันนะครับ จะสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้จะใช้คำว่า generate my name นะครับ ผมต้องการให้เอาทั้งหมดนี้มาต่อกันนะครับ แล้วก็ส่งคืนกลับเป็น string นี่เห็นไหมครับนี่ส่งคืนกลับเป็น string ตัวนี้ผมก็จะใช้คำว่า return นะครับ เพื่อส่งค่าคืนเนาะ return นะครับ return อะไร name บวก ช่องว่างนะครับ บวก f name บวก ช่องว่างนะครับ แล้วก็บวก motto แต่ว่า motto มันเป็น any อยู่นะครับ ตอนนี้เราต้องการบวกเป็น string เราก็ต้องบอกให้เขา cast เป็น string นะครับนี่ to string เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง call ดูนะครับ อันนี้ผมจะปิดตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะสั่ง print บอกตัวแปรมารับแล้วกันนะครับ variable message นะครับ เท่ากับ generate my name ตัวแรกก็ใส่ชื่อเนาะ ถัดมาก็นามสกุล แล้วก็ตามด้วย motto นี่ มันก็จะเอาทั้งหมดนี้ไปต่อกันนะครับ แล้วก็คืนมาให้ในตัวแปร message ตามที่เราเขียนไว้นะครับ แล้วก็ลองปริ้นออกมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะ return ค่าออกมาได้นะครับ ก็จำไว้แล้วกันนะครับ ตัวนี้คือการ return ค่านะครับ ถ้าไม่ return อะไรก็ใส่ unit หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับค่ามีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับลองดูฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้มีการคำนวณแค่ statement เดียว มันทำงานคำสั่งเดียวนะครับ เราสามารถจะย่อฟังก์ชันเนี้ยให้เป็นแบบ shorthand ได้นะครับ ก็จะช่วยประหยัดโค้ดลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะครับ อย่างประโยคนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ ผมเรียกว่า gen my name to แล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้ได้เขียนแบบ shorthand นะครับ ก็จากตัวนี้นะครับเคยเป็นฟังก์ชันขึ้นมาเนี่ย เราก็ให้มันเท่ากับเลย นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันบรรทัดเดียวนะครับ หรือว่า shorthand function นะเวลาเราเรียกใช้ก็เรียกใช้เหมือนเดิมนะเห็นไหมครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น gen my name to นะครับ มันก็จะ call ฟังก์ชันนี้ครับเดี๋ยวลองรันให้ดูนะครับทำงานเหมือนกันเลย แต่ว่าโค้ดสั้นเหลือบรรทัดเดียว เห็นไหมครับนะอันนี้เราเรียกฟังก์ชันแบบ shorthand นะครับ ภาษา Kotlin ทำได้ เดี๋ยวเราจะลองเขียนฟังก์ชันเพื่อหาพื้นที่สี่เหลี่ยมดูนะครับ อีกสักอันหนึ่งนะครับ ผมก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อว่า cal area นะครับ rectangle นี่ rectangle นะครับ ก็รับค่ากว้างนะครับ เป็น integer แล้วกันนะครับ กับสูงนะครับ เป็น integer นะครับกว้างกับสูง แล้วก็ return ค่าเป็น integer นะครับ ผมเขียนเป็น shorthand แล้วกันนะครับ เท่ากับ w คูณ h นี่นะครับ กว้างคูณสูงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ผมคอมเมนต์ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง test ฟังก์ชันนะครับ ผมเรียกฟังก์ชัน cal แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ rectangle นะครับ ผมป้อนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาด2คูณ3นะครับ ให้เขาคำนวณพื้นที่นะครับ มันก็จะเอา 2 กับ 3 โยงเข้าไปนี้แล้วก็คูณแล้วก็ return ออกมานะครับ ก็ได้ 6 นะครับ ทีนี้ ถ้าผมต้องการโมโปรแกรมนี้นะครับ ให้คำนวณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันมีด้านเดียว เอ้ย ด้านมันเท่ากันหมดทุกด้านเนาะนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราใช้ท่า default parameter นะครับ ผมก็กำหนดค่า h นะครับความสูงนะครับถ้า user ไม่ป้อนความสูง ผมก็ให้ความสูงเท่ากับความกว้าง เห็นไหมครับ ผมตั้ง default เห็นไหมครับ ความสูงเนี่ยเป็น integer นะ ถ้า user ป้อนก็เอาความสูงมาใส่แล้วก็คำนวณนะครับ แต่ถ้า user ไม่ป้อนก็ให้เท่ากับความให้กับพารามิเตอร์แรกคือความกว้างนะครับ โปรแกรมรันได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ป้อน 2 3 มันก็ได้ 6 นะครับ แต่ถ้า user ป้อนนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมามันไม่มีความสูงใช่ไหมครับ มันเท่ากัน ป้อนมาตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ป้อนมาแค่ตัวเดียว พอเรา run ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเอา 2 ไปใส่พารามิเตอร์ตัวนี้ด้วย ก็เลยกลายเป็น2คูณ2ก็ได้ 4 เห็นไหมครับ ก็ประโยชน์นะครับของการเขียนฟังก์ชันใน Kotlin ตัวนี้นะครับทำให้พารามิเตอร์ที่ต้องทำงานอะไรประมาณประเภทนี้นะครับ เขียนได้สั้นลงนะครับ แทนที่เราจะต้องไปใช้ท่า OOP นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้ช่วยนะครับ เราจะต้องไปใช้ท่า OOP นะครับ เราต้องไปสร้าง method override อะไรนะครับ เราเรียกว่าท่า method signature override นะครับใน OOP นะครับ แต่ว่า Kotlin ก็ทำได้เลยนะครับวิธีนี้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าค่า return เนี่ยมัน obvious มากอย่างตรงนี้นะครับ เรา return string นะครับ หรือว่าตัวเนี้ยเรา return เป็น integer อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถจะ omit ได้เลยนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องบอกละนะครับพอไม่ต้องบอกปุ๊บ compiler จะเช็คเองนะครับไอ้ compiler มันเช็คว่าพารามิเตอร์ตัวแรกเป็น integer ตัวที่สอง integer นะครับ integer คูณ integer ยังไงก็ได้ integer นะครับเขาก็จะเติมให้นะครับ โปรแกรมก็รันได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ไม่ต้องป้อนอีกนะครับ ก็จะช่วยประหยัดโค้ดลงไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวการเขียนฟังก์ชันนะครับ ในภาษา Kotlin ก็จะมีประมาณนี้นะครับ